สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากวิดีโอแนะนำหมายเลข 12 นะครับ ทุกท่านครับ สำหรับตัวผมเองนะผมพูดตรงๆเลย ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ทำงานและใช้ชีวิตไปตามปกติ ไปท่ามกลางกระแสโลก หรือกระแสสังคม หรือกระแส นิสัยของผมซึ่งดำเนินต่อไปตามปกติ แต่นะครับหลังจากที่ ทำวิดีโอขึ้นมาเอง ดูวิดีโอตั้งแต่หมายเลข1ไล่มาตามลำดับนะครับ แล้วก็มีการคิดค้นนะครับ เขียนออกมาว่าทำยังไงนะ ชีวิตผมเองถึงจะดีขึ้น คนอื่นสังคมนะครับ ถึงจะดีขึ้นได้แบบดีๆนะ ไม่ใช่แบบไปบังคับทำร้ายนะครับ ผมก็ได้วิดีโอแนะนำก็คือวิดีโอหมายเลข 12 แล้วก็บอกไปตามลำดับ ทุกวันนี้ครับ สภาพชีวิตของผมก็คือจะอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นตรงหน้านี้เนี่ย ห้วงนี้แหละนะครับ ตอนนี้แหละ ผมจะหยุดใจเย็นๆ นิ่งนะครับ นิ่งดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูก็คือพร้อมดูเราจะ โยนทิ้งไปความกังวล ความเป็นทุกข์นะครับ เพื่อให้เกิดความพร้อมที่จะดู ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราจะเลือกทำต่อไปนี้เนี่ย ดีแล้วดีที่สุดที่จะทำได้คืออะไร คือเท่าที่จะดีนะครับ ก็ทำไปนะครับตามปกติ เมื่อมีเวลาว่าง ก็จะหยุดก่อนเพื่อที่จะดูแล้วก็ดูว่าควรจะทำอะไรต่อไปนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการพัฒนาสติในลมหายใจ พัฒนากายใจให้ดีนะครับ ถามว่าเผลอพลาดไปทำอย่างอื่นไหม ก็ทำนะครับ พลาดไปตามปกติ แต่พลาดแล้วก็หันกลับมานิ่งๆ ปรับความพร้อมแล้วก็ดูใหม่เพื่อเลือกใหม่นะครับ ผมกำลังจะพูดสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรครับ คือชีวิตของผมเองเนี่ย ก็ มีชีวิตที่แบบไปตามปกติ แต่ผมจะอ่อนไหว มากไปหน่อยกับคำพูดของคนกับความรู้สึกของคน อย่างเช่นมีคนมาบอกผมว่าผมบ้าผมติ้งต้องผมแปลกนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำพูดที่ไม่ดีเนี่ย ในอดีตผมก็จะรู้สึกว่า มันแย่จังเลยนะ หรือไปเจอชั้นเชิงของคนครับ คนที่เคยตกลงกันแล้วเนี่ย ก็ไม่ทำตามที่ตกลงนะครับ มันเหมือนกับคนที่แบบ คือคนเราสามารถที่จะรู้ดีและทำอะไรดีๆได้ด้วยตนเอง แต่บางครั้งเนี่ยเราเผลอจมไปกับสิ่งที่เป็นด้านลบหรือด้านมืดนะครับ พาชีวิตของเราไปมืดมัวนะครับ แต่บางครั้งถ้าเราไปเตือนเขา หรือถ้า เขาเป็นคนที่อยู่ใกล้เราเนี่ย เขาอาจจะติดละคร ติดโลกเสมือน ติดขี้เกียจนะครับ ถ้าเราไปเตือนเขา เขาจะโกรธเรา เขาจะด่าเรา รู้สึกไม่ดีต่อเรา เป็นเรื่องปกติครับ มันคือการเอาตัวรอดครับ ถ้าพูดมาถึงตรงนี้ก็คือ ผมอยากเจอใครสักคนครับ ซึ่งไปทำการบ้านตั้งแต่หมายเลข1ไล่มาตามลำดับนะครับ จนถึงวิดีโอหมายเลข 12 13 14 15 แล้ว มาเจอหน้าผมแล้วบอกว่าดาม เรามาพัฒนาชีวิตร่วมกัน อาจจะเป็นทีมงาน อาจจะเป็นหน่วยงาน หรือยังไงก็แล้วแต่ มันสามารถทำได้อย่างยืดหยุ่น ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ เด็กคนนึงเนี่ยไม่เคยอ่านออกเขียนได้ การที่เขาจะอ่านออกเขียนได้ ไปนั่งทีเดียวเนี่ย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ แต่ผมไม่ได้พูดถึงการอ่านการเขียนหนังสือเท่านั้น ผมกำลังพูดถึงว่า คนเนี่ยเมื่อมาเจอกันเราอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันเราอาจจะคุยกันได้ไม่ถูกคอเราอาจจะเรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพใช้ชีวิตเนี่ยไม่เข้าขานะครับมันเหมือนกับคู่รักที่มาเจอกันครั้งแรกนะครับมันอาจจะแบบ ไปด้วยกันได้ไม่ดีร่วมเพศได้ไม่ดี คุยกันได้ไม่ดีเรียนรู้อะไรร่วมกันได้ไม่ดีนะครับแต่การที่เรามาใส่ใจกัน พัฒนาความสดชื่นแจ่มใสร่วมกันพัฒนาตัวเลือกร่วมกันเนี่ย ทุกท่านครับจะเป็นเพื่อนจะเป็นคู่รักจะเป็นญาติมิตรนะครับ มันจะสามารถพัฒนาไปได้หมดผมกำลังจะพูดถึงอะไรครับ ทุกท่านครับมันคือการที่เรามาจ่ายเวลาให้แก่กัน อย่างเช่นถ้าพวกเรานะครับดูวิดีโอมาตามลำดับดูวิดีโอต่อๆไปนะครับแล้วเรามานั่งคุยกัน ว่าเราจะกลายเป็นทีมที่ดี เพื่อพวกเรากันเองเนี่ย ได้ยังไงนะครับ แค่นั้นเองครับ ผมจะรอรับฟังนะครับสมมติว่าเรามาประชุมกันสมมติว่าเราทีมเรา 7-8 คนมาประชุมกันว่าอีก5ปี เราจะร่วมกันจับเงิน20ล้านหรือ10ล้านหรืออีก3ปีเนี่ยเราจะจับเงินล้านก่อนทุกท่านครับสมมุติว่าเราคุยกันว่าอีก5ปีคน 7-8 คนนี้จะรวมกลุ่มกันเพื่อจับเงินนะครับ10ล้านให้ได้ มันแค่เงิน10ล้านใช่ไหมมันไม่ใช่แค่เงิน10ล้านครับ มันคือ ความสามารถร่วมกันของพวกเราซึ่งจากวันแรกที่เราไม่มีเงินสักบาทมีเงินไม่มากนัก แต่5ปีผ่านไปเรามีความสามารถที่จะ รักษาเก็บนะครับแล้วก็สร้างเงิน10ล้านขึ้นมาได้มันเป็นความสามารถร่วมกัน เราไม่ใช่แค่นั้นครับทุกอาทิตย์ เราจะถ่ายทำวิดีโอการประชุมประชุมเสร็จ ถ่ายทำวิดีโอบางส่วนของการไปทำงานร่วมกัน เราเก็บไว้ทุกอาทิตย์ครับ แล้วก็ลง YouTube ไล่ไปตามลำดับทุกท่านครับทีมที่ทำแบบนั้น เป็นสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2แค่ คนมาดู YouTube เนี่ย ก็ได้เงินแล้วครับ ได้เงินแล้วยังได้บุญอีกเป็นภาพของการที่คนเรามาทำงานร่วมกันทุกวันนี้ผมพร้อมครับ ผมขอคนใกล้ตัวนะครับผมบอกคนร่วมงานทุกคนทุกคนขำอ่ะเฮ้ยวิดีโออะไรไม่รู้เรื่องไม่ดูหรอกนะครับ บางคนดูก็แบบ คือดูแล้วไม่มีทางเข้าใจครับ แต่ถ้าใส่ใจนิดนึงนะครับ ก็จะเข้าใจว่า มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ความคิด บอกว่าจะลองทำแบบนี้แล้วเราไปลองทำดู ก็แค่นั้นเองครับมันคือการหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของเราเองผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องฟังผมแล้วเข้าใจแต่ผมกำลังจะบอกว่า เราจะมาคุยกัน เพื่อไปร่วมทำอะไรบางอย่าง ที่มันดีแล้วจะเติมอะไรเข้าไปในการคุย จะเติมอะไรเข้าไปในการร่วมทำนะครับ แค่นั้นเองครับมันคือชีวิตรูปแบบใหม่ครับ เราจะมีชีวิตรูปแบบเดิมๆแบบที่เคยเป็นมานะครับตามผลพวงกรรมก็ได้ แต่เราจะไปถึงจุดเปลี่ยนแล้วก็อึดอึดนะครับอยู่กับมันหน่อยในแบบใหม่ของชีวิตจนมันคุ้นเคยเด็กที่อ่านหนังสือ เขียนหนังสือวันแรกวันเดียว ไม่คล่องไม่เก่งนะครับอาจจะเขียนไม่ได้ด้วยซ้ำไป อาจจะอ่านหนังสือไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่การที่มาสนใจอ่านมาสนใจเขียนนะครับบ่อยๆตลอด ทักษะในการอ่านการเขียนก็จะเพิ่มขึ้นแต่นี่มันคือทักษะ ในการเข้าอกเข้าใจกัน ในการทำงานร่วมกัน ในการร่วมเล่นกีฬาในการที่จะมาเป็น ไม่ใช่แค่ร่วมเพศแต่เป็นการร่วมรักหลอมรวมนะครับคนเราปรับตัวเข้าหากันได้นะครับแต่ถ้าคนเราไปจ่ายเวลาให้กับสิ่งที่เป็น เกมในหน้าจอสิ่งที่เป็นละครในหน้าจอแต่ละเลยในการที่จะขยับตนเองหายใจอย่างมีความสุขนะครับ เราก็จะห่างไกลเพราะเราไปจ่ายเวลาให้กับสิ่งอื่นแต่การที่เรามาจ่ายเวลาให้กับการพัฒนาสมองการพัฒนาประสาทสัมผัสการพัฒนาความคิดการพัฒนาคำพูด การพัฒนาความสามารถในการทำงานและที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นการพัฒนาร่วมกัน มันจะสานต่อกันมันจะเชื่อมโยงกันนะครับมันจะนำไปสู่รางวัล ที่ดีจริงๆของพวกเรานะครับก็ถ้าขอได้ผมก็อยากจะขอให้ดูต่อและย้อนกลับไปบอกต่อวิดีโอ หมายเลข12นะครับไปบ่อยๆตลอดในทุกๆวันเหมือนผมนะครับถ้าถามว่าจะทำไปทำไมล่ะทุกท่านครับ คนเราทุกคนครับถ้าผมบอกว่า ตัวท่านเป็นญาติกับผม ท่านจะเชื่อไหมครับความเป็นญาติคืออะไรครับถ้าสมมติว่าเรามีพ่อแม่คนเดียวกัน เราเป็นญาตินะครับเราเป็นพี่น้องกัน แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นมีปู่ย่าคนเดียวกัน เรามีตายายร่วมกัน เราก็เป็นญาติกันเหมือนกัน แต่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์และทดลองมาแล้วครับว่า ทุกชีวิตครับ ถ้าย้อนกลับไปหลายๆรุ่นผมว่าไม่เกิน100รุ่น นะครับทุกคนจะกลายเป็นญาติกันมันเป็นหลักสิบแค่นั้นเองผมจำไม่ได้ว่าย้อนไปกี่สิบรุ่นนะครับทุกคนจะมีคนที่เป็นทวดที่เทียดแบบเป็นต้นตอของพ่อแม่ คนคู่เดียวนะครับก่อให้เกิดลูกหลาน ของคนทั้งโลกนะครับภาพเป็นอย่างนี้ครับก็คือ สายของชีวิตเนี่ยอย่างเช่นลูกของ คนคู่แรกเนี่ย ก็จะมีหลานเหลนโหลนไล่ต่อไปตามลำดับ บางสายเนี่ยก็จะสูญพันธุ์ไปแต่บางสายนี่ก็จะแตกหน่อแตกกอกลายเป็นกลุ่มสังคม บางครั้งเนี่ยกลายเป็นชนชาติเชื้อชาติใหม่ได้อีกนะครับแต่ทั้งหมดก็เกิดจากต้นตอคู่เดียวกันทุกท่านครับ วิถีของการที่คนเราไม่เข้าใจกัน วิถีที่คนเราทำร้ายกันคดโกงกัน หลอกล่วมเพศนะครับทำร้ายกันหลายรูปแบบไม่สนใจใส่ใจกันนะครับ จมเข้าไปในด้านมืดไม่สดชื่นแจ่มใส ทุกท่านครับ มันเป็น ทางสายหนึ่งการแย่งชิงกันการทำสงครามนะครับมันก็รวมอยู่ในสายหนึ่งแต่สายของคนที่มาใส่ใจรักตนเองมาทำให้เกิดความสดชื่นแจ่มใสขึ้นมาในตนเองนะครับมาร่วมกันพัฒนาความใส่ใจร่วมกันพัฒนาความสดชื่นแจ่มใส ร่วมกันทุกท่านครับ คำตอบต่างๆจะเกิดขึ้นจะไปต่อได้เองหลังจากนั้นนะครับเรารู้นี่ว่าการที่เราทำสงครามกันการที่เราโกหกกันนินทากันการที่เราหลอกล่วมเพศกันการที่เรา ไม่รักษาคำพูดทำร้ายกันหลายๆรูปแบบการที่เรา มีครอบครัวไม่สนใจใส่ใจครอบครัวเราไปใส่ใจเกมนะครับมันเหมือนกับมีครูบาอาจารย์เขาสอนการใช้เวลาชีวิตนะครับโดยการยกขวดโหลมาขวดนึง เขาใส่ลูกกอล์ฟเข้าไป จากนั้นเนี่ยเขาก็ใส่กรวดก้อนเล็กๆเข้าไปนะครับมันก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ลูกกอล์ฟที่ใส่เข้าไปในโหลนั้นนะครับใส่ปุ๊บมันเต็มนะมันใส่ลูกกอล์ฟเพิ่มไม่ได้แต่มันยังใส่กรวดเล็กๆเข้าไปได้ จากนั้นเขาก็ยังใส่ทรายเล็กๆเข้าไปได้อีก ถ้าให้ผมเติมเข้าไปอีกก็คือเติมน้ำเข้าไปได้อีกทุกท่านครับ กอล์ฟเนี่ย คือสาระหลักของชีวิตแก่นชีวิตหลักนะครับส่วน กรวดและทรายเนี่ยก็คือสิ่งที่ เป็นสาระรองลงไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราเผลอใส่สิ่งที่เป็นสาระรองลงไปอย่างเช่นเด็กที่สนใจแต่เล่นไม่สนใจเรียนเขาเติมการเล่นเขาเติมเกมเข้าไปบางคนเนี่ยมีชีวิตแทนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ไปติดเกมไปติดละครไปติดขี้เกียจซะแล้วเติมสิ่งไม่ดีเข้าไปจนมันเต็มมันเหมือนกับคนที่สาระชีวิตคือลูกกอล์ฟใช่ไหม แต่เราเติมทรายเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเติมลูกกอล์ฟเข้าไปได้อีก แต่เราเติมลูกกอล์ฟเข้าไปแล้วเนี่ยเรายังสามารถเติมทรายเติมน้ำเข้าไปได้อีกแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เรามาเสริมสร้างความใส่ใจความสดชื่นแจ่มใสการร่วมใส่ใจการร่วมสดชื่นแจ่มใสเนี่ยกลายเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักเนี่ย ที่จะ เข้าอกเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นคุยกันได้ถูกคอยิ่งขึ้น เรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพนะครับพัฒนาบุญปัญญาบารมีเชียร์กันพัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศที่ดีในการใช้ชีวิตสร้างชุมชนที่ดีสร้างอาคารอัจฉริยะขึ้นมานะครับสร้างการเชื่อมโยงชุมชนโครงข่ายพลังดีขึ้นมานะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือแก่นสาระที่เราไปเติมแต่บางครั้งบางคนเนี่ยเติมความขี้เกียจไปก่อนเติมความเจ้าเล่ห์ไปก่อนเติมชั้นเชิงไปก่อนนะครับเติมนิสัยในการหลอกล่วมเพศกันได้เติมนิสัยในการทำร้ายกันไปต่อก่อนเติมความเจ้าเล่ห์ไปก่อนเติมการที่เราจ่ายเวลาให้กับการหลงละเลงไปกับเกมหลงละเลงไปกับละครก่อนโอ้โห แล้วจะทำยังไงล่ะทุกวันนี้ครับผมขอครอบครัวนะครับผมขอคนใกล้ตัวว่าถ้ามีใครสักคนเนี่ยจะมาร่วมนะครับเป็นทีมเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจถูกคอเข้าขาเข้าอกเข้าใจกันยิ่งยิ่งขึ้นกับผมผมขอที่จะกระโจน ไปร่วมกับคนเหล่านั้นได้เลยนะครับก็เลยบอกต่อวิดีโอหมายเลข12นะครับแต่ผมไม่บอกหมายเลข13นะ ผมจะบอกแค่หมายเลข12ไปบ่อยๆตลอดทุกวันนะครับเพราะเป็นการให้โอกาสนะครับสำหรับคนที่ จะเข้ามาดูเองจะมาคิดเองจะย้อนกลับไปดูหมายเลข1เองนะครับ เราก็จะรู้อะไรบางอย่างได้ด้วยตนเองนะครับว่ามันคือ โอกาสรูปแบบใหม่นะครับอย่างเช่น เราอยู่แบบเดิมๆชีวิตมันก็เป็นแบบเดิมๆนะครับแต่ถ้าเรา เปลี่ยนแค่มาใส่ใจตนเองนะครับมารักรู้สึกดีกับตนเองสร้างความสดชื่นแจ่มใสให้เกิดขึ้นเราจะไปต่อได้เองรางวัลที่มากกว่าก็คือคนที่มารวมตัวกันพัฒนาความใส่ใจเข้าหากันนะครับรักกันสดชื่นแจ่มใสนะครับ มันคืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่มันเป็นแค่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เลยดูแปลกผมก็เลยดูเหมือนกับคนบ้าที่คิดว่า คนทุกคนเนี่ยคือญาติกัน แต่ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมเองจะต้อง ไปล้างถ้วยให้ทุกคนนะครับไปรับใช้ไปนวดให้ทุกคนไปทำความสะอาดให้ทุกคนไม่ใช่ คือเรามาร่วมกันแล้วสร้างภาพชีวิตที่เลิศหรูนะครับอาจจะมีบางคนเจ้าเล่ห์นะครับสะสมความขี้เกียจของตนเองไว้เขาอาจจะอยากอยู่ร่วมกับผมเนี่ยไปทั้งชีวิตก็ได้เพราะขี้เกียจแล้วมีอยู่มีกินสบายนะครับแต่ ความขี้เกียจก็จะเกาะติดตัวเข้าไปไปอยู่ในดวงจิตอยู่ในวิญญาณของเขาไปเลยตาย การที่เขามีชีวิตอยู่กับเรามันกลับกลายเป็นการทำร้ายเขาไปโดยปริยายนะครับทุกท่านครับ การที่เรามาร่วมทีมกันรวมทีมกันคนที่มาร่วมพัฒนากิจกรรมดีๆเพื่อ ปลูกความสดชื่นแจ่มใส ปลูกความใส่ใจที่ดีแล้วสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เลิศหรูจากนั้นเนี่ยญาติหันมามองโอ้โหเรามีกลไกดีๆมารองรับญาติ เพื่อพัฒนาสิ่งดีๆร่วมกันต่อไปเพื่อโยนทิ้ง คุณสมบัติด้านที่มันไม่ดีแล้วมาปลูกคุณสมบัติด้านดี ในฐานะที่เราเป็นญาติกันจริงๆนะครับทุกท่านครับ แค่นี้นะครับวิดีโอนี้ไม่ได้มีอะไรคือจะเกริ่นเฉยๆว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันมีแล้วคนเราแค่ไปลดข้อเสีย น้ำลดตอผุด ลดเสีย ดีก็งอกงามนะครับลดด้านที่มันไม่ดีด้านที่มันเสียลงไปเนี่ยสิ่งดีๆก็จะงอกงามเกิดขึ้นสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองส่วนคนที่จมอยู่ทั้งชีวิตขี้เกียจ ดูละครอย่างเดียวเลยชีวิตไม่ได้สนใจอะไรเล่นเกมอย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้โห คือ แค่ไปเจอคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าไปเจอเด็กนะครับไปเจอลูกตัวเองเนี่ยก็หงุดหงิดแล้วนะครับลูกก็ ไปแล้วเคว้งแล้วเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่หงุดหงิดความหงุดหงิดนั้นเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่ ไปใส่ใจเล่นเกมนะครับไปใส่ใจแค่ดูละครขี้เกียจไปทั้งวันนะครับลูกโผล่มาปุ๊บรำคาญนะครับไม่สนใจว่าลูกจะกินข้าวเช้ายังไงไม่สนใจอะไรเลยนะครับภาพเหล่านั้นมันก็จะเกิดขึ้นไม่สนใจใส่ใจแม้แต่ตนเองเพราะว่าจมไปกับด้านมืดด้านมืดง่ายๆก็คือเกมละครการพนันสิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือจมไปกับ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นด้านลบของตนเองแต่ เราไป บอกได้ไหมว่าหันกลับมาทำดีเถอะเขาจะโกรธเขาจะด่าเราเอานะเขาจะมองเราเป็นศัตรูนะแต่วิธีง่ายคืออะไรครับบอกต่อวิดีโอหมายเลข12ไปผมพร้อมแล้ว ทุกคนเป็นญาติกันครับใครก็แล้วแต่ แน่นอนครับหลายท่านเข้ามาบางทีอาจจะไม่ใช่ว่าทุกคนเดินเข้ามาแล้วเราจะมาร่วมกันสร้างสรรค์ได้บางอย่างบางทีเราอาจจะไปกันไม่ได้ก็ได้นะครับก็ปล่อยกันไปก่อนภาพมันเป็นอย่างนี้เองนะครับก็คือทั้งหมดครับอยู่ที่คนครับทุกวันนี้ผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมที่จะ ซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จะเอาเข้าใจกันถูกคอเข้าขากันยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่อาชีพใหม่ครับ เพื่อนำไปสู่เกมชีวิตละครชีวิตจะกลายเป็นอารยธรรมใหม่ของโลก มันคืออะไรอารยธรรมใหม่ของโลกอ๋อคือคนที่ใส่ใจนะครับ จนมีพลังใส่ใจจนเกิดคุณสมบัติของการใส่ใจ คนที่สดชื่นแจ่มใสจนเกิดคุณสมบัติของการสดชื่นแจ่มใสแล้วเรามารวมกัน เราให้อภัยกันเราคุยกันตรงๆเราไม่เจ้าเล่ห์เราไม่มีชั้นเชิง เราไม่ทำร้ายกันด้วยความคิดคำพูดและการกระทำแบบทำร้ายกันง่ายๆนะครับ เรา มันปรับตัวได้นะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปด่าใครนะครับว่าคุณทำผิดไม่ด่าเลยนะครับนิ่งเฉยนะครับแต่บางครั้งการนิ่งเฉยของเราเนี่ย หนึ่งมันทำให้เขามองว่าเราไม่มีมนุษยสัมพันธ์เอาซะเลย เราแย่ไปหมดแต่ในความเป็นจริงก็คืออะไรครับ คนเราครับ เล่นเกมได้เป็นหลายวันเลยแหละในชีวิตนี้นะครับ ดูละครได้เป็นเวลานานนะครับแต่ ผมเคยเจอนะครับ ไม่อยากดูอะวิดีโอไม่อยากดูไม่อยากสนใจผมก็ไม่ได้ว่าแต่ปัญหาก็คือ อย่าถึงขั้นบอกว่าไม่ดูแต่จะอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยมันก็อันตรายนะครับเพราะว่า มัน คือคนเราไม่เชื่อมโยงกัน ไม่คุยกันไม่วางแผนนะครับว่าจะไปทำงานยังไงแต่ก็อยากได้สมาร์ทโฟนอยากได้รถยนต์แต่สมาร์ทโฟนรถยนต์ก็เกิดขึ้นจากการที่คนเราเนี่ยมาประชุมกันมาคุยกันมาทำงานร่วมกันอยากมีชีวิตที่ดีอยากปรับตัว มันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันถูกไหมแต่อยากมีชีวิตที่ดีแต่ไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันแต่จมไปกับเกมจมไปกับละครนะครับ บางทีจมไปกับยาเสพติด จมไปกับการพนันนะครับ จมไปกับอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าชอบแต่สิ่งที่ชอบนั้น ทำให้สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจเนี่ย เสียหายประมาณนั้นเป็นต้นนะครับก็ มันเหมือนบ่นนะครับให้ฟังแต่เพื่อชี้ชัดให้เห็นความเป็นจริงว่าความสำเร็จเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับ เกิดขึ้นกับตัวเราในขณะนี้แค่เราใส่ใจใจเย็นๆนิ่งนะครับดูก่อนนะครับเพื่อที่จะเลือกในฝั่งที่ดีนะครับ กระแสของโลกเนี่ยมันมีหลากหลาย แต่กระแสใหม่ของโลกซึ่งจะกลายเป็นอาชีพใหม่เป็นอารยธรรมใหม่ที่ดีจริงๆเนี่ยเริ่มต้นจากความใส่ใจกับความ จากการสดชื่นแจ่มใสที่มันเพิ่มขึ้น มาจริงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่ ได้มาฟังถึงวิดีโอหมายเลข13นี้นะครับ ก็หวังว่านะครับท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่กรุณาบอกต่อวิดีโอหมายเลข12นะครับเพื่อให้ญาตินะครับได้มาลองเองนะครับได้ไปสัมผัสได้เองส่วนผมพร้อมแล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยพร้อมแล้วที่จะ เริ่มสร้างสรรค์อาชีพใหม่เกมชีวิตรูปแบบใหม่นะครับกับคนที่มามองหน้ากัน แล้วมาประชุมกันมาคุยกันว่า เราจะไปพัฒนาเงินพัฒนาการอยู่เล่นเสพพัฒนาการใช้ชีวิตของเรายังไงต่อไปเราจะเป็นพวกกันครับเราจะกลายเป็นครอบครัวใหญ่ร่วมกันนะครับขอบคุณจริงครับ